กี่ปีละทำมากี่คนคนเดียว
คนเดียว
อ่ะ
แต่สามสิบปีแล้ว
อ่ะโอเคไม่ไม่ต้องวางอ่ะจุดธูปอธิษฐานก่อนนะ จุดธูปอธิษฐานก่อนเออนะลูกถ้าเกิดไปเกิดได้ขอให้ไปเลยไม่ต้องตามแม่แล้วนะ อืม เออ เออไม่ต้องมาเกาะแกะแม่ถ้าเกิดยังไม่มีวาระไปก็ให้มาอยู่ในตัวหุ่นนี้อะไรก็ว่าไปบอกให้นะครับ พวกทำแท้งมานะครับใครอยากจะมาก็มานะมันก็จะดีขึ้นเดี๋ยวเรื่องมันชีวิตมันจะดีขึ้น แล้วกัน เป็นกรรมอย่างหนึ่งแต่ไม่สามารถตัดได้แค่นั้นเองเอายกพานขึ้นมานะเออนะลูกเรานะนี่เป็นเด็กนะ อ่าที่ฐานหลับตาดีๆนะเออท่องตามนะ พุทโธอรหัง
พุทโธอรหัง
อรหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
พุทโธอรหัง
พุทโธอรหัง
กัมมะโตเมตัง
กัมมะโตเมตัง
กัมมะพันธัง
กัมมะพันธนัง
จุติจุตัง
จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
จุติจุตัง
จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
ให้ไปจุติอยู่ที่หินนี้นะอธิษฐานขอขอบอกว่าขอให้ลูกเนี่ยนะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีอะไรต่างก็ว่าไปนะขอให้เกิดนะแต่ถ้ายังเกิดไม่ได้ขอให้ไม่ลงหุ่นอันนี้อ่ะว่าไป อ่ะมาลองดูนะอ่ะเอาไว้ใกล้วางไว้อย่างน้อยมาอยู่หุ่นหรือวะเราถามก่อนว่าจะเอากลับบ้านไปเลี้ยงหรือจะไว้นี่
เอาไว้นี่
นั่นกูว่าแล้วไอ้เหี้ย เหี้ย มึงนี่รักลูกกันทุกคนเลยนะมานี่ กูว่าเต็มนะสำนักแล้วคราวหน้าอะไรมึงกลางคืนก็เห็นเด็กมาวิ่งเล่นยังไงก็เรียกเข้าไปห้องกูแล้วกัน หลับตาอธิษฐานห้ามลืมเด็ดขาดนะ พระเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งยันเด็กและนี่จันทร์ยากยกยโตยโตติวิติวิติวิติสิเวอะไรโตอะไรโตไปนี่ของเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งยันเด็กนะอยู่ในตัวที่อยู่ในไกลอ่ะพูดไปเกิดไปลงมาลงมาเออลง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 หนูลงมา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 ไปเกิดนะไปเกิดนะหนูนะลงมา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 ไปเกิดนะเออไปเกิดนะหนูไปเกิดนะเออไปเกิดเออไปเกิดนะเออไปเกิดนะวันนี้นะไปเกิดเป็นวันที่มึงหมดเวรหมดกรรมนะเออนะไปเกิดนะหนูนะไอ้หนูโกรธแม่ไหม ไม่โกรธนะไปยังไปได้ยังไปไหมวันนี้ไปเกิดนะ ไปนะเออไปเกิดนะคิดถึงบุญที่เคยทำในอดีตชาตินะเออคิดถึงบุญน้อยไม่ต้องโกรธแม่แล้วกันนะกรรมแม่มึงยังอยู่แต่มึงแค่ได้ไปผุดไปเกิดนะ บารมีที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันนะส่งผลให้มึงนะไปเกิดในภพภูมิที่ดีแล้วกันนะ อิทังยะทังยะตินังโหนตุยะติยังโหนตุยะตโยนะจะมีเจ้าที่นรกใจดีรับมึงไปพิพากษาในวาระสุดท้ายถ้าเกิดเขาบอกว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้ากับพญายมราชเข้าใจไหมหนูนะ นะไปจากร่างแม่ซะตัดเวรตัดกรรมนะตัดเวรตัดกรรมในภพชาตินี้นะไปเกิดในภพใหม่กับคนที่พร้อมแล้วกันนะ ไปนะถอยไปไม่ถอยออกจากร่างนะจะมีเจ้าที่มารับนะถอยไปถอยไปนะไป ไปซะนะ ยินดีด้วยมึง สำเร็จหนึ่งลายอันนี้เรียกว่าไปถ้าดูไว้นะอันนี้คือตัวหุ่นเอาหุ่นมานี่น้องนี่นะ เอาไหมเออไปมันก็ไป อันนี้ไว้ที่ใต้ต้นโพนะเอออันนี้ไปรับนะอันนี้นะแล้วบอกเขาอธิษฐานว่าขอให้ไปเกิดใหม่นะกับคนที่พร้อมหรือก็เกิดมาเป็นลูกเป็นหลานก็ได้นะอ่าเอาไปที่ใต้ต้นโพเรียบร้อยหุ่นอันนี้ ไปซะนะ เดี๋ยวหุ่นนี้ก็เดี๋ยวเขาก็จะแตกไปเองโดยตามธรรมชาติเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปเขาจะแตกแต่อันนี้เขาไปแล้วไงเขาไปเลยนะครับอันนี้ถ้าเกิดเราได้เห็นคือวิญญาณเด็กมาลงร่างแม่เขาคือมันเป็นพรสวรรค์ที่กูทำได้แค่นั้นเองไอ้เหี้ยไม่มีคาถาบทไหนหรอก
ก็ มาเที่ยวก่อนก็อาจารย์รับปากว่าจะส่งให้พอมาเที่ยวก่อนอาจารย์บอกว่ากูส่งให้ไม่ได้กูจะไปบวช
อืม อืม อืม
แล้วก็รออยู่ก็พาเขาไปทำบุญไปบวชไปถือศีล
ก็ดีแล้วนี่มันก็ได้ไปแล้วผลบุญนะอันนี้เอาหุ่นไว้ต้นโพบอกอันนี้แม่มาส่งแล้วนะเออก็แม่สำนึกผิดแล้วเวรกรรมต่างๆขอให้มันเบาลงแต่ผมไม่ได้ตัดกรรมให้แม่นะ รู้ป่ะอ่ะนะยินดีด้วยดีใจด้วยลูกมาแล้วไปอุ้ยเหี้ยลืมตัวโทษ